สวัสดีครับ วันนี้ผมจะ
เมื่อหนังศีรษะรู้สึกมัน เพราะมีรังแคมัน ใช้ Head and Shoulders ที่ช่วยขจัดรังแคมันอย่างมีประสิทธิภาพ ให้คุณมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
Marketing Mix สี่ พี Product Head and Shoulder เป็นแชมพูที่เน้นการดูแลและรักษาปัญหาผมร่วงหรือหนังศีรษะมัน โดยเฉพาะการลดรังแคที่ได้รับการยอมรับจากผู้บริโภคทั่วโลก มีบรรจุภัณฑ์ที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นขวดแบบธรรมดาหรือว่าขวดหัวปั๊ม ความลึกของผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างมาก โดย Head and Shoulder มีมากกว่า สิบ สูตร แบรนด์เป็นที่รู้จักมาอย่างยาวนานกว่า ห้าสิบ ปี และเป็นแบรนด์ที่มีภาพลักษณ์แข็งแรง Price Head and Shoulder ใช้กลยุทธ์การตั้งราคาที่เข้าถึงได้ โดยเน้นการตั้งราคาในระดับกลางถึงสูง เพื่อให้แบรนด์ดูพรีเมียมและยังคงสามารถแข่งขันในตลาดได้ ซึ่งราคาอาจจะแตกต่างกันไปตามขนาดของบรรจุภัณฑ์และสูตรของผลิตภัณฑ์ เช่นมีทั้งขนาดเล็กและใหญ่ตามความต้องการของผู้บริโภค Place Head and Shoulder วางจำหน่ายในช่องทางที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าปลีกทั่วไป เช่น ซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านสะดวกซื้อ ช่องทางออนไลน์อย่าง Shopee หรือ Lazada และในห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็น Big C Lotus Tops โปรโมชั่น Head and Shoulder ใช้กลยุทธ์การโฆษณาผ่านสื่อทีวี สื่อออนไลน์ โซเชียลมีเดีย และแคมเปญต่างๆ โดยมักเน้นการพูดถึงคุณสมบัติที่ช่วยขจัดรังแคและบำรุงเส้นผม โปรโมชั่นและส่วนลด มีการจัดโปรโมชั่นพิเศษ เช่น การลดราคาสินค้าในช่วงเทศกาล หรือเมื่อซื้อสินค้าหลายขวดในราคาพิเศษ การตลาดร่วมกับบุคคลที่มีชื่อเสียง ในบางครั้ง Head and Shoulder ใช้การสนับสนุนหรือว่าร่วมมือกับคนดัง บุคคลในวงการกีฬา วงการบันเทิง เพื่อโปรโมทสินค้า กลยุทธ์ทางการตลาดของ Head and Shoulder จากการวิเคราะห์ SWOT แสดงให้เห็นว่าในขณะนี้แบรนด์มีจุดแข็งและโอกาส จึงเลือกใช้กลยุทธ์เชิงรุก โดยเรามาดูที่จุดแข็งของแบรนด์กันค่ะ จุดแข็งของแบรนด์ หนึ่ง ชื่อเสียง Head and Shoulder มีเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงระดับโลก โดยเฉพาะในเรื่องของการกำจัดรังแค และการดูแลหนังศีรษะ มีกลุ่มลูกค้าประจำที่เชื่อมั่นในคุณภาพ สอง แบรนด์มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย เหมาะสมกับประเภทผมและปัญหาต่างๆ เช่น แชมพูสำหรับคนผมแห้ง ผมมัน หรือสูตรปรับสภาพผม เพื่อรองรับความต้องการที่หลากหลายของกลุ่มผู้บริโภค สาม การกระจายสินค้าทั่วโลก วางจำหน่ายในหลายประเทศ ผ่านช่องทางต่างๆ รวมถึงร้านค้าปลีกและออนไลน์ ทำให้สามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้อย่างกว้างขวาง โอกาสของ Head and Shoulder หนึ่ง ภาพรวมของตลาดยังฟื้นตัวและค่อยๆเติบโตขึ้น สอง แนวโน้มการใช้ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ การพัฒนาแชมพูที่เน้นส่วนผสมจากธรรมชาติ หรือมีคุณสมบัติออร์แกนิก อาจเป็นโอกาสในการขยายกลุ่มลูกค้ากลุ่มใหม่ที่ใส่ใจสุขภาพและสิ่งแวดล้อม สาม การเติบโตของตลาดออนไลน์ การขายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ เช่น Lazada Shopee และเว็บไซต์ของแบรนด์เอง ยังคงเป็นโอกาสที่สามารถช่วยขยายฐานลูกค้า และเพิ่มการเข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้น กลยุทธ์สามัญ กลยุทธ์การสร้างความแตกต่างที่ผลิตภัณฑ์ โดยในหัวข้อนี้เราจะยกขึ้นมา สอง หัวข้อใหญ่ ที่เป็นการสร้างความแตกต่างด้านผลิตภัณฑ์ที่ Head and Shoulders เลือกใช้ หนึ่ง Innovation แนวทางการรุกตลาดของแชมพูหลังจากนี้ Head and Shoulders จะเน้นไปที่เรื่องของ Innovation ที่จะออกมาเป็นระยะระยะอย่างต่อเนื่อง เพื่อรองรับตลาดที่เริ่มกลับมา และเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ในขณะเดียวกันก็เป็นการสร้างการเติบโตของธุรกิจ Refill Head and Shoulders เป็นเจ้าแรกในตลาดที่มีถุงรีฟิล โดยเปิดตัวภายใต้คอนเซปต์ สี่ลด ก็คือ การลดพลาสติก เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ลดค่าครองชีพ สามสิบ บาทต่อถุงเมื่อเทียบกับราคาแชมพูแบบขวด ลดปัญหารังแค ลดความคันของหนังศีรษะ ซึ่งแพคเกจจิ้งใหม่นะคะ จะช่วยลดพลาสติกได้ถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ พร้อมตั้งเป้าว่าจะลดปริมาณขยะพลาสติกในปีแรกที่ปล่อยแชมพูถุงเติม หนึ่งจุดสาม ตัน เป็นการสร้างความแตกต่างในจุดนี้นะคะ จะดึงดูดกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มรักโลกเข้ามาเพิ่มค่ะ Key Message ของ Head and Shoulders หนึ่ง โลโก้ เราจะเห็นโลโก้ของ Head and Shoulders ในทุกวินาทีของวิดีโอ ตั้งแต่วินาทีแรก จนวินาทีสุดท้าย เพราะต้องโฆษณาต้องการย้ำเตือนเราว่า แบรนด์นี้คือแบรนด์อะไร สอง Message ข้อความแรกที่เราเห็นคือคำว่ารังแคมัน เป็นคำที่บ่งบอกถึงปัญหาที่ผู้บริโภคพบเจอ ก่อนเราจะพบกับ Message ที่สอง ก็คือ มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สยบรังแคมัน เป็นสโลแกนที่ตอบสนองต่อปัญหาจากคำว่ารังแคมัน เพื่อสื่อว่าผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคที่มีปัญหานี้ได้ สาม Product แม้ในโฆษณาจะออกมาเพียงแค่สองครั้ง แต่สร้างการจดจำให้แก่ผู้บริโภคได้เป็นอย่างดี โดยในครั้งแรกออกมาหลังจากโฆษณาเล่าเรื่องปัญหา เพื่อเป็นการแสดงว่าผลิตภัณฑ์รุ่นนี้สามารถแก้ปัญหาได้ และครั้งที่สองในตอนสุดท้ายของโฆษณา เพื่อย้ำเตือนความจำของผู้บริโภคอีกครั้ง วัตถุประสงค์ทางการตลาด โฆษณาตัวนี้ต้องการแสดงให้เห็นว่าผลิตภัณฑ์ในโฆษณาสามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค หรือปัญหาของผู้บริโภคได้ โดยกลุ่มเป้าหมายก็คือผู้ที่มีรังแค ทั้งยังตอกย้ำภาพจำของแบรนด์ว่าเป็นแชมพูขจัดรังแคค่ะ